สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะใจจะพา เอฟ ซี มารับชมแนวทางลาวพัฒนา วันที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ เอฟ ซี ค่ะ วันพฤหัสบดีก่อนวันที่ สิบสันพี่น้องใจเบาผิดนะคะ ทุกคนค่ะ วันที่ สิบเอ็ด พี่น้องวันศุกร์ขอโทษขออภัยนะคะทุกคน ใจคำนวณไว้เป็นหนังสือแล้วพี่น้องวันที่ สิบเอ็ด นะคะ ทุกคนค่ะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติ ในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ เอฟ ซี ได้รับชมนี้ก็คือ เป็นการเจาะเด่นวิ่งรูดนะคะ แยกแต่ละหน่อยแต่ละรอบ แต่ถ้า เอฟ ซี ไม่ชอบเลยตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้ ให้ เอฟ ซี พิจารณาเลขเด่นประจำวันที่ท้ายคลิปได้ สำหรับเลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดเหมือนกันทุกวัน แต่ว่า เอฟ ซี จะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวัน ก่อนอื่นใจจะพาไปดูวันที่ เก้า ก่อนว่าเข้าหรือหลุดวันที่ เก้า ไม่เข้าเลยนะคะทุกคน ใจให้เด่นอยู่ที่ แปด และ ศูนย์ พี่น้องไม่เข้าสองวันแล้วนะคะทุกคน เจ็ด ก็หลุด เก้า ก็หลุดนะคะ มา เจ็ด เก้า ห้า ห้า เจ็ด ทุกคน มาเลขเด่นประจำวันมาเลขเก้านะคะ แปด กับ ศูนย์ หลุดหมด นะคะ วันที่ สิบเอ็ด เอฟ ซี อยากผ่าน อยากผ่านก็ผ่านได้เนาะพี่น้องเจก็ไม่ทราบได้ว่าเพื่อนสิเขาหรือเพื่อนสิหลุดพี่น้องตามก็อย่าตามเยอะนะคะ ทุกคนเราไม่สามารถทราบได้จริงๆว่า จะเข้าหรือจะหลุดพี่น้องเจก็คำนวณหาตัวเลขในอนาคตเท่านั้นเจก็ไม่เคยมั่นใจเลยนะคะ ทุกคนที่ใจทำมาแต่ละวันเนาะค่ะ ก็แล้วแต่ดวงพี่น้อง ทุกคนสำหรับวันที่ สิบเอ็ด จากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้จะได้อยู่ที่ หก และ สี่ จากที่คู่ที่ใจจะจับให้ เอฟ ซี ได้รับชมนี้เป็นการจับคู่ระหว่างตัวเด่นนะคะ สถิติงวดล่าสุดแล้วก็คู่กับเลขเด่นประจำวันพี่น้อง มีเขาไม่หลุดถูกมือบ่มักบ่ชอบจับคู่ใหม่ได้ทันที นะคะ ทุกคนค่ะ มาดูค่ะ หก ค่ะ หก เจ็ด เจ็ด หก หก ห้า ห้า หก หก เก้า เก้า หก หก หนึ่ง หนึ่ง หก สี่ หก หก สี่ สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ สี่ ห้า ห้า สี่ สี่ สาม สาม สี่ ค่ะ คู่ตัวเด่นวันนี้นะคะ สี่ หก หก สี่ คู่ที่ชอบหนึ่งคู่นะคะ ทุกคนค่ะ ใจมักมือนี้นะคะ ใจมักหกเก้าเก้าหกพี่น้องมักก็ค่อยตามบ่มักให้ผ่านค่ะ ทุกคน เลขเด่นประจำวันศุกร์นะคะ อยู่ที่เลขหกและเลขหนึ่ง เลขเบิ้ลประจำวันคือหกหกและหนึ่งหนึ่งนะคะ เอฟ ซี ค่ะ เลขหกกับเลขหนึ่งนี้ เอฟ ซี สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันสำหรับสายวิ่งสายรูดค่ะ เรามาดูคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันค่ะทุกคน เด่นวันนี้นะคะอยู่ที่หกและสี่เด่นประจำวันอยู่ที่หกและหนึ่งเป็น หกหกหกหนึ่งนะคะทุกคนติดเลขเด่นประจำวันเลขเบิ้ลประจำวันทุกคนค่ะสี่ค่ะสี่หกหกสี่สี่หนึ่งหนึ่งสี่ติดคู่ตัวเด่นหกสี่สี่หกสี่หกหกสี่แต่ว่าสี่หนึ่งหนึ่งสี่ใจบ่ได้จับคู่ให้ถ้าพี่น้องมักก็ค่อยตามนะคะทุกคนแล้วแต่ความมักความชอบพี่น้องค่ะ ค่ะทุกคนสำหรับแนวทางลาวพัฒนาวันที่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ค่ะขอขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ เอฟ ซี ทุกๆท่านมอบให้ สำหรับวันนี้ใจขอให้ เอฟ ซี โชคดีค่ะโชคโชควันหมานกันสุผู้ทุกคนพี่น้อง สวัสดีค่ะ